จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ไหนแล้ววะ
ปัดฝุ่นหน่อยได้ไหม
เอ้ย
ไม่รู้สาวแกล้งทำเป็นไม่อยู่คิดถึงจังเลย
อุ๊ย
คิดถึงเหมือนกัน
เองด้วยเองปัดฝุ่นด้วยอ่ะ
เอาเสร็จ
อ้าว
เพื่อนไปหมดแล้วเหรอครับ
อะไรหนูลา
ไม่รู้เมื่อกี้เอาเมื่อกี้หันมาหายไปแล้วเมื่อกี้ยืนคุยกับคุณเจสอยู่นะ
อ๋อโอเคไป
ใช่มาเชียร์
พี่เพื่อน
ไม่ขอบคุณมากครับจวนผมร้องได้ครับ
ได้ ชิวๆครับเดี๋ยว
ด้วยพี่พี่ขอ
นั่นแหละครับอาทิตย์อาทิตย์หน้าใช่ไหมก็อีกเดี๋ยว
ได้เลยครับ
แบบ หนักเลยทีนี้แบบโหดเลยครับระดับครูสอนร้องเพลง
โหดเลย
คุณภาพ
ได้ครับได้เลย
สามรอบอ่ะ
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
เห็นแวบๆที่ว่ามีงานประมูลรถเร็วๆนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมมาเป็นพิธีกรให้
ได้เดี๋ยวว่าจะมากับอาตงอาติ
ใช่เหรอ
เออผมต้องเอา
แกมาเหรอ
เดี๋ยวให้ลองติดต่อไป
ไมโครโฟนนะครับ
ให้จุกติดต่อไปละ
อ๋ออ๋อแกแกมาเป็นพิธีกรใช่ไหม
เดี๋ยวจวนไปนี่ก็ได้แบบเปิดคอนเสิร์ต
เอาไปไปลูกคู่
ใช่ใช่ใช่ลูกคู่ได้
จริงๆเป็นลูกคู่กับเขาก็ได้นะเขาเคยเคยคู่ขึ้นอะไรนะตอนนั้นปีใหม่มั้งเขาดาวกับเขาอยู่
ได้
โอเค
อืมได้ครับ
ไปทำอะไรดีนี่ไง
โอเคฮะ
ครับ
แต่จริงๆเดี๋ยวบอกคิดก่อนว่าต้องมี
นักร้องชื่ออะไรครับ
ลำลำโพงไอเปลครับไอเปลหรือนัทนัทนนท์
คนไหนครับคนไหน
สนุกมากเลยอะ
โนริน
นี่นี่นี่อ่า
โนริน
อ่ามัดมัดมัด
กระโดดไหนครับกระโดดไหนไปพี่
นี่หน่อย
สักครู่นะพี่
กระโดดทีนึงโอเค
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยโนริน
หายไหมครับ
นะครับ
ไหนพี่โน
โชว์ดิ
มัดมัดมัดมานี่หน่อยมัดมานี่หน่อยเออนี่
ในทวิตอ่ะ
นี่
อุ้ย
แจ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนักร้อง
คนจ้างคน
เสียงเพราะ
จ้าง
ขอบคุณที่ชวนที่ชวนมาร้องเพลงนะครับ
อุ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
เอาเบอร์
เดี๋ยวมาร้องบ่อยๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้คนติดต่อไปเรื่อยๆอาจจะ
นั่นแหละเดี๋ยววนเดี๋ยววนถึงแบบว่ามันเป็นลูปเป็นลูปของมันแต่ละเดือน
ใช่ใช่ ได้
ไม่ได้ยิน
เอาเบอร์ปินไงเบอร์ปิน
อ๋อ
อ๋อพูดอยู่พูดอยู่อ่ะเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวรีบ
รีหูรีหู
ตอบตอบทวิต
อ๋อเหรอ
ใช่ลงมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ได้ยินแล้วครับ
สวัสดีครับนักร้อง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไอ้เปลวครับผม
ไอ้เปลวจากที่ไหนครับอยู่ที่ไหนเป็นหลักเอ่ย
เออจริงๆไม่ได้มีที่ไหนเป็นหลักเลยก็ปกติจะเล่น
อ๋อ
เอส อาร์ พี เป็นหลักครับแต่ว่าเพื่อนอยู่นี่ก็จะแวะมาบ้างเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์บ้างครับ
อืม โอเคครับยินดีรู้จักนะครับนักร้องผมชื่อแจ็คนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
โอ้โหไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ครับ
ร้อง <laughs> เดี๋ยวร้องวนวน
ได้ครับได้ได้
มาได้มาอีกรอบ
ใช่อันคนข้างหลังนี่ใช่นักร้องวิกที่แล้วไหม
ใช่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 
อุ้ยสวัสดีครับผม
ชื่อปิ่นชื่อปิ่นลืมลืม
เป็นแฟนกันครับ
อุ้ยรับงานคู่ไหมครับ
ร้องวะเนี่ย
ใช่
คู่รักนักร้องเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ยินดีรู้จักนะครับผม
ยินดีที่รู้จักครับ
โชว์
เป็นไงบ้างครับที่นี่ผู้คนเป็นไงบ้างครับร้องเพลงโอเคไหมสองคน
โอเคแต่ว่า
โอเค มากที่ที่นี่รู้สึกว่าทุกคนแบบน่ารักมากในเมืองแบบว่า
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่ nice
ใช่
แต่ปัญหาน่าจะเกิดที่ผมแหละจังหวะที่ร้องเพลง Perfect
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
บินเลย
ต้องขอโทษนะครับสามรอบ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันอยู่ที่นี่แหละบางทีโพลีกอนมันดีดนั่นไงต้องเลย
ขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะผิดพลาดนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรเลยครับ แต่ว่ามีอะไรทำเยอะผมแวะไปเล่นในนี้มาสวน
คนเยอะไงคนมาดูเยอะ
อ๋อ
สนุกมาเล็กๆน้อยๆ
เออ
ก็จะไปกันต่อ
ได้ข่าวว่านักร้องคนนี้ก็ไปบ้านผีสิงใช่ไหม
<laughs>
มีคนพาไป
อะไรครับ
อ้าวนักร้องมารับงานไปบ้านผีสิงเหรอครับเนี่ย
อืมคือหนุ่มแค่ไป test ไงแต่ว่าไม่น่ากลัวเลยสักนิดครับ
อ๋อ
เอ้ย
ผม จริง
เอ๊ะไปไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันครับ น่าจะได้กันแหละ
โอเคครับได้ครับ
ขอบคุณนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอเคนั่นก็เป็นมามาตามมาดูตามมา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอันนี้คือญาติหมดเลยเหรอครับนี่
เชียร์กันด้วยข้างหลัง น่าจะเป็นเพื่อน
อ๋อเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันขอบคุณนะครับที่มาขอบคุณที่รับงานนะครับผม
ไว้เจอกันครับ ขอบ ขอบคุณเช่นกันครับมีโอกาสหน้าอาจจะมาลองให้ฟังอีกขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ได้เลยครับผมอยากฟังมากเพราะมาก
มากนะครับ
ๆเดี๋ยววนรูปครับวนรูปเดี๋ยวเราเดือนเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนวนเดี๋ยว
โอเค
อะไรนะสัปสัปดาห์หน้าแม่พี่มานี่
ใช่สัปดาห์หน้าแม่ผมมาครับ
อ่าใช่ นี่แหละ
ครอบครัว
ใช่มาเป็น
ครอบครัว
เลยใช่ไหม
ครอบครัวธุรกิจครอบครัวครับใช่
โอเคครับได้เลย
ร้องเพลงเพราะกันทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย สนุกแน่นอนเสาร์หน้า
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ไว้เจอกันครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาครับ
ขอบคุณครับจวนขอบคุณครับจวน
เฮ้ยทำไมพี่โนมันไม่
ยินดีครับยินดีครับ
ไป
เห็นทักข้อความมาเลย
ยูสุนี่นักร้องนักร้องนักร้องเปิดครับ
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวติดติดต่อคิดเลยครับติดต่อคิดเลยจวนติดต่อคิดเลยครับอันเนี้ย
บอสนักร้องเปิด
เอ๊ะ
ค่าขนมให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาเปิดให้ไง
ไม่ใช่เหรอ
แบบเชิญมาแบบว่ามาแบบว่าให้สนุกสนุกแล้วก็เดี๋ยว
เออ
ได้เหรอเดี๋ยว
ได้ได้บอกเลยบอกคิดได้เลยครับบอกได้เลย
หนูให้เบอร์
โอเคครับ
โหคนร้องเพลงก็ต้องได้สิ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไม่เป็นไร
แบบว่าแบบว่าแบบมาเปิดอะไรอย่างงี้ให้แบบเป็นที่รู้รู้จักด้วยอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวมันจะมี list สำหรับเอ่อสองสายนะครับแบบว่ามันจะมีนักร้องอีกอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมค่อย
อืม
โล่ง
แจ้งทีหลังอีกทีหนึ่งมันมีอีกชุดหนึ่ง
ก็รู้สึกมีความสุข
โล่งคืออะไร
จะเป็นแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับสลับกันไปอะไร
แต่ว่ามีความสุข
อืม
ไปมา
เอาจริงๆพี่รู้สึกว่าเป็น
แต่จริงๆก็คิดว่าน่าจะเอามาร้องเปิดนั่นแหละครับเพื่อให้มันแบบว่าเป็นสักชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยว
ได้ครับ ต่อได้ได้ได้
ว่ากันอีกทีหนึ่งประมาณห้าเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ชิวๆเนาะ
สี่ห้าเพลงใช่มาลองเปิดก่อนอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าให้รอคนทยอยมาทยอยมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเคได้เลยครับจัดไปไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันหมดเวลาสำหรับ
ดีงาม
คอนเสิร์ตมินิมินิคอนเสิร์ต <laughs> เฮ้ยเสียงเพอทุกคนเลยจวนเรามาเพอมาก
นี่ไง จูวอนจูวอนคนนี้คนนี้
เหงาเหรอครับ
คนนี้ก็ร้องดี
อ่ะ
อืม
นี่คนนี้ก็ร้องดีคนนี้ก็นักร้อง
ไปจวนเปิดค่ายเพลงไป <laughs> จวน
ไม่จริงๆตอนนี้ก็มีแบบว่านักร้องในสังกัดเยอะมากแล้วเดี๋ยวก็ต้องหาเพิ่มด้วย
เนี่ยคนเนี้ยเขาชอบยืนร้อง
ได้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 
หาเพิ่ม
อยู่ที่กาลาดคาสิโนที่ซัมเมอร์
นักล่านักร้องไปจวน
ชื่อ
ไอ
คุ้นๆนะแต่งตัวแนวนี้เคยไปอยู่มิดป่ะครับเนี่ยเคยไปมิดไหมฮะเนี่ย
ไอวี่เห็นประจำเลย
เคยไปแป๊บเดียวครับไม่
ไปหมดเลยนะ
คนนี้ feel อันนี้เลย feel ร้านเหล้าเลยดนตรีสดเลย
อ๋อ
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้
ได้เดี๋ยวติดต่อจวนได้เลยนะครับผม
ไอวี่ส่ง contact มาอีกทีนึง
โอเค
ตอนนี้ไอวี่ส่งมาแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่ติดต่อดู
โอเคครับไป
โอเคเป็นจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตละตอนนี้ค่ายเพลงละ
เออเป็นค่ายแล้วไปไปมาเป็นค่ายแล้วจากเป็น manager Let's go let's go let's go
อู้
ไว้ว่างเสาร์ไหนก็มาหาได้นะครับ
เออใช่
ได้ครับเดี๋ยวไว้
มาฟังเพลงสบายๆผมก็พยายามจะแบบว่าสลับแนวแล้วกัน
ใช่ ได้เลยครับ
ทีนี้แนวนี้แนวนั้นสากลสลับกันไปให้มันดูไม่เบื่อผู้ชายผู้หญิงสลับกันด้วยจะได้
โอ้
balance
ขอบคุณมากเลยครับ เจ๋งพอทุกคนเลยโหไว้ใจได้จัด อันนี้ไม่มีไม่เสียไม่มีเสีย
คัดมาแล้วคัดมาแล้วด้วย
โอเค เดี๋ยวไป
โกโปรโกโปรกันทุกคน
อุ้ย <laughs> ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่วันอาทิตย์หน้า
ได้เลยครับได้เลยครับ
บ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายนะครับคุณนักร้องทั้งหลายบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะครับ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 
เจอกันเสาร์หน้า
เจอกันนะครับขอบคุณนะครับ
น่าจะใช่นะไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามต้องถามลูกพี่ใหญ่
ไป
พี่ชายใหญ่ละ
ว่าไงครับถามว่าอะไรเอ่ย
ขอบคุณมากนะเดี๋ยว
ตรงนี้มันเก็บรถได้อันเดียวใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ตอนแรก เหมือน
เดี๋ยวไปคันนี้ก็ได้ครับ
โอเค
อุ้ยโทษครับ
อุ้ยอย่างนี้รุนแรงเหรอ
ขอโทษทีครับ
ครับครับเจอกันครับเฮีย
ครับเจ๊
วิ
อุ้ย ฝากติดตามนักร้องด้วยนะครับผมนักร้องที่มาร้องที่นี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับไป
ที่นี่มีอะไรบ้างคะมีสวนสนุกมีบ้านผีสิงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาพูด
ใช่แล้ว
ว้
ไว้
แล้วเคยไปเล่นบ้างหรือเปล่าเนี่ยบ้านผีสิงอะ
อื้อหือยังเลยครับ
ใช่เหรออุ๊ย
ยังไม่เคยไปเลยตั้งแต่เขามายังไม่มีเวลาไปแล้วยังไม่ได้แวะไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวนี้
ติดแก๊งเหรอหมายถึงว่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มีแบบ
อืม
เขาพาไปทำนู่นทำนี่ไม่หยุด
อ๋อ
อุ้ยขอโทษครับ
ไม่เมื่อกี้คุณเจษบอกว่าอะไรนะต้องการหมอมีแต่อีโก้เพราะว่าอะไร <laughs> มีแต่อีโก้อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เกี่ยวกับไม่รู้เหมือนกันเขากำลังทำกันอยู่ครับ ตรงนี้
อืมก่อสร้าง อันนี้ที่นี่ land หลักมันคือ land ไหนอะ
ไม่มีครับเขาอยู่กันเป็นกลุ่มแบบเป็นวงเป็นบ้านเดี๋ยวพาไปดู
ไม่มี เฮ้ยตรงนี้สวย
สวยไหม
สวย
อื้อหือแต่ละที่
ตรงที่เลี้ยงแมวก็ดีตอนแรกวิไปเลี้ยงแมวมาห้าตัว
เป็นไงบ้างครับ
มันมีที่เล่นโยคะด้วยอ่ะ ใช่เขามีเสื่อโยคะปูด้วยก็เลยบอกว่าอ๋ออันนี้ถ้าสมมติคนแบบจะตีกันก็คือนัดเล่นโยคะก่อนสงบจิต
อืมอุ้ยผิดทาง
อันนั้นคืออะไรคะ
อ่าท่อน้ำครับท่อน้
เอ่ออ๋อซ่อมเหรอ
ำใช่ครับใช่ใช่
อืมมีผับเก่า
ได้ยมีคนส่ง จี พี เอส มาเดี๋ยวไปดูกันครับเขาทำอะไรกัน
โอเค
อุ้ยเอ้าทำไมวนมาที่เดิม อยู่ที่นี่จะให้ใครดูแลดีครับ sugar daddy ต้องดูแลใครดี
ดูแลใครดี
ใครต้องดูแลใครกันแน่นี่สลับกันดูแลแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยนะ
ใครต้องดูแลใคร
นั่นน่ะสิ
ต้องดูแลกันไง ดูแลทั้งคู่
ได้เลยครับ
ดูแลคนละแบบ
มีหนุ่มบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยหืม
ไม่มีเลย
ถ้าหนุ่มทำเสียใจบอกเลยครับ เดี๋ยวจะไปจัดการ
บินไปเลยเหรอ
อืมอาจจะยัง
อาจจะยัง
ดูก่อน
ไม่มีหรอกเอาจริงๆนะไม่ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีใครมาคุยด้วย
อ๋อทำไมครับ
ใช่
แล้วหนุ่มคนนั้นล่ะไปไหนแล้วครับ หัวดำ
คนไหน คนไหนคะหัวดำอุ้ยนานแล้วนั้นน่ะ
หนุ่มผมดำ อุ้ย นี่ไง
อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่าลงนะอย่าลงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลเสี่ยวนี่เฟียวเอง
ครับ เอ่อขอศพได้ไหมครับไหนๆก็เล่นเสร็จ
คุยกับรุ่นใหญ่
ครับขอนะคันเนี้ย รถคนน่ารักอะไรใครใครเจ้าของรถเองครับผม
ไอ้จุกจุกมีป้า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 
มีอะไรครับ
มีป้ามีป้ามีคนนั่งข้างปะ
ศพได้ไหมครับ
ไม่ไม่มีครับ
มีคนนั่งหลังเหรอ
เอาใครเนี่ย
<laughs>
ไอ้ดาบเหรอ
ความเก่าเฮียอะไรมึงไว้เฮียควายเด็กเฮียปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
โอ้ ยโอ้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 ยตั้งตัวทันไหมครับเนี่ย ตั้งตัวทันไหมครับเนี่ย
ลั่นลั่นลั่น
ใจเย็นเอ้ยคุณผู้ชมใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเอ่อเบมกันนะครับคุณผู้ชมผมขอร้องนะครับเออไม่ว่าจะเป็นพี่ๆคนใหม่หรือว่าพี่ๆคนที่ดูมานานแล้วนะครับ ก็ รักกันไว้นะครับ อาจจะมีหงุดหงิดไปบ้างก็ใจเย็นก่อนนะครับผม ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับลงเอ่อเห็นใจแอดเอ่อพี่แอดมินหน่อยครับเขามีอยู่คนเดียวนะครับใจเย็นนะครับรักกันนักรักกันรักกันรักกันนะครับผม ไม่มีใครเก่าไม่มีใครใหม่ครับรักรักคือเราอยู่ที่นี่คือเรามาพร้อมกันคือมาพร้อมผมนะครับก็คือไม่มีใครเก่าไม่มีใครใหม่ที่นี่นะครับ
เสื้อที่ใส่ดูมันอยู่มันมันดูมีหลากหลาย
อ่าชุดยังไม่ได้ลงครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้น่าจะสองสองอยู่ โอเคตำรวจมา แว่างๆก็มาหาได้นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าหนุ่มคนไหนทำอกหักก็แวะมาหานะ
ไม่อกหักแวะมาไม่ได้หรอ
ได้ครับไม่อกหักก็แวะมาได้ วันเสาร์ก็แวะมาก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างเสาร์ไหนว่างก็มาอะไรอย่างงี้
ได้ครับส่วนใหญ่วันหยุดก็จะว่างว่างแหละว่างทุกเสาร์อาทิตย์แหละ
โอเค ฝากให้ถึงน้องบอลด้วยนะครับบางบอลซอยแบด
ได้เดี๋ยวบอกให้ครับ
อุ้ยโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยแต่ที่นี่ story ถึงนะขนาดคุณเจสบอกว่าแก๊งยังน้อยอยู่แต่ว่าแบบดูแบบเขาบอกคุณเจสบอกมีแต่ครอบครัว
ใช่ครับครอบครัว ทะเลาะกันทุกวัน
ครอบครัวตีกัน
ใช่
มีเลยมันหาแบบสมัยก่อนที่เราเล่นกันไม่ค่อยมีเลย
โกหกหรือเปล่าแอบมีหนุ่มซุกไว้อยู่ไหนหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี
มีหมาดงหมาเด็กหรือเปล่านี่
ไม่มีเลยครับหมาเด็ก
ว้าเอออยากมีไหมครับหมาเด็ก
เป็นให้ไหมล่ะ
วิ
วิ
เดี๋ยวจะโดนนะหืม
<laughs> ไม่มีหรอกหมาเด็กหมาแก่ก็ไม่มี ไม่มีสักหมา
น่ารักเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยหืมเมื่อไหร่จะน่ารักลดลงบ้างเนี่ย
ได้เหรอ
ไม่ดีไม่ดีกว่าไม่ลดลงดีกว่า เดี๋ยวเสียใจไม่อยากเสียใจ
น่ารักแค่กับบางคนนะครับ
วิ ปากหวาน